ซิมอะไรคะ ค่ายไหนครับ ค่ายอะไร ใช่ทูไหม ค่ายไหนครับ เครือข่ายอะไร โอ้ก็ลงคลิปไปปั๊บเขาจะถามกันเลยนะครับ ว่าค่ายอะไรนะ ค่ายไหนก็ไม่บอกนะครับ พูดอย่างเดียวไม่บอกค่ายอะไรอย่างนี้นะ <laughs> พูดอย่างเดียวเลยไม่บอกค่ายนะ งั้นคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาบอกทุกๆคนเลยนะครับ ว่าแต่ละค่ายเนี่ยเขาใช้เลขรหัสอะไรบ้างนะครับ ประเทศไทยจะมีอยู่ 4 ค่ายหลักๆ แค่นี้เองนะครับไม่นับตัวอื่นแล้วกันนะ เพราะว่าคนมันใช้น้อยครับ จะมีอยู่ 4 ค่ายหลักๆ นี้นะครับ ก็คือ AIS True dtac แล้วก็ My นะครับ ช่องกรเรืองแสงนะครับ ถ้าทุกคนสังเกตนะครับ ถ้าทุกๆคนสังเกตนะ ผมจะใช้ปกสีแดงนะ ปกสีแดงนั่นหมายถึงค่ายอะไรครับคุณผู้ชม ค่ายอะไรนึกออกไหมนึกดีๆนะนึกออกยากนึกออกยากสีแดงนั่นก็คือค่าย True นั่นเองนะครับ ถ้าผมใช้ปกสีแดงเมื่อไหร่เนี่ยนั่นคือค่าย True ครับ สังเกตแบบนี้เลยนะ อันดับแรกนะครับ ค่าย True นั่นเองนะครับ ค่าย True จะใช้เลขรหัสนำหน้าก็คือดอกจัน 900 นะครับ ดอกจัน 900 ถ้าผมพูดว่ากดเลขนี้นะครับ กดดอกจัน 900 ดอกจัน 1422 สี่เหลี่ยม ถ้ามันขึ้นต้นด้วย 900 เนี่ย นั่นคือรหัสของเครือข่าย True นั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะ True ใช้รหัส 900 นะครับ ในการสมัครอินเทอร์เน็ต ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยไปดูช่องไหนก็ตามแล้วบังเอิญว่าช่องเขาไม่ได้บอกมานะครับ ช่องเขาไม่ได้บอกเลยนะว่าเครือข่ายอะไรนะ แต่ว่าเขาให้เลขรหัสเลย ให้สังเกตแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น 900 คือเครือข่าย True นะครับ และถ้าเป็น AIS ล่ะ เขาจะใช้สีอะไรครับ แน่นอนแล้วครับ ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ย ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ AIS นั่นเองนะครับ AIS เนี่ยเขาจะใช้เป็นสีเขียวครับ ส่วนใหญ่พื้นหลังเนี่ยแอปพลิเคชันนะครับ หรือว่า ซิมเองก็ตามนะเขามันจะมีสีเขียวสีดำอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นของ AIS นะครับ AIS เนี่ยรหัสของเขาก็คือตอง 7 นั่นเองนะครับ ดอกจัน 777 ตามด้วย 1 2 3 4 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นรหัสตอง 7 เครือข่าย AIS นะครับ สังเกตแบบนี้เลยนะ อ้าว ถ้าเป็นสีเขียวของ AIS แน่ๆ ชัวร์ป้าบ ไหนดูซิ อ้าว มีเลขตอง 7 อีก นั่นแหละครับ 100% ก็คือ AIS นะครับ นี่คือรหัสการสมัครอินเทอร์เน็ตทั่วๆไปนะครับ สังเกตแบบนี้แหละครับ และถ้าเป็นของ dtac ล่ะครับ โอ้ยเขาใช้สัญลักษณ์สีอะไร นึกออกไหมเอ่ย dtac เนี่ย แน่นอนละครับ เขาใช้สีฟ้า ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันของเขาก็จะเป็นสีฟ้านะครับ และเลขรหัสของเขานะครับก็คือดอกจาน104นะครับตามด้วย 1 2 3 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับขึ้นต้นด้วย104ก็คือ DTAC นั่นเองนะครับถ้าเป็น104นั่นคือ DTAC ครับผมส่วนค่าย My หลายคนรู้จักหลายคนไม่รู้จักนะครับ My by NT ซิมของเขาก็จะเป็นสีอะไรครับ My เขาจะใช้เอกลักษณ์เป็นสีส้มนั่นเองนะครับและเลขรหัสของเขาก็คือดอกจัน906นะครับดอกจัน906แล้วก็ตามด้วยเลขรหัสของเขานั่นเองดอกจัน906เป็นของ My นะครับ เวลาผมลงคลิป My นะครับลงคลิป My นะผมก็จะชอบใช้ปกหน้าปกเป็นสีส้มนั่นเองนะครับเพื่อให้หลายๆคนเนี่ยได้สังเกตกันนะครับถ้าเป็นสีส้มโอ้ยเครือข่าย My นะครับ และถ้าผมใช้ปกสีเขียวเมื่อไหร่นั่นก็คือค่าย AIS ครับถ้าผมใช้สีฟ้าเมื่อไหร่นะครับหน้าตาแบบนี้ผมใช้ปกสีฟ้านะครับโทนฟ้าแบบนี้ก็คือ DTAC นั่นเองนะครับแต่ถ้าผมใช้3สีแบบนี้เลยนะครับก็คือ AIS2 DTAC นั่นเองอันนี้คือวิธีสังเกตเบื้องต้นนะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยผมก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะบางทีเนี่ยผมรีบพูดไปหน่อยนะครับเลยไม่ได้บอกเครือข่ายสุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะบอกทุกๆคนว่าค่ายที่ผมชอบทำที่สุดก็คือค่าย True นั่นเองนะครับเพราะว่า True เนี่ยแพ็กเกจของเขามีหลากหลายนะครับแล้วก็สามารถ adapt การใช้งานได้เยอะกว่าทุกๆค่ายเลยก็ว่าได้นะครับและที่สำคัญเลยเนี่ยค่าย True จะเป็นค่ายเดียวครับที่มี Wi-Fi เยอะที่สุดนะครับ Wi-Fi ให้เรามาใช้งานนะครับเวลาสมัครอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยเขาจะแถม Wi-Fi ฟรีให้ใช้งาน เยอะที่สุดกว่าทุกค่ายที่มีเลยนะครับไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเนี่ยเราจะเจอสัญญาณ Wi-Fi True นะครับไปที่เซเว่นเราก็เจอสัญญาณ True แล้วไปตามห้างก็เจอสัญญาณ True แล้วนะครับไปสถานีรถไฟฟ้าก็เจอสัญญาณ True แล้ว True จึงเข้าถึงได้ดีกว่าทุกค่ายนั่นเองนะครับผมจึงชอบนำเสนอเกี่ยวกับโปรเสริม True แล้วก็เรื่องราวของ True เป็นส่วนใหญ่แทบจะ 90% กันเลยครับนะถ้าเห็นปกสีแดงๆเมื่อไหร่นั่นแหละครับค่าย True แน่นอนนะครับอ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับวิธีสังเกตเบื้องต้นนะสำหรับคนไม่รู้นะครับถ้าใคร <laughs> มาถามผมอีกผมก็จะได้ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้เขาไปได้รับชมกันแล้วก็จะได้เข้าใจกันนะครับว่าแต่ละค่ายเป็นสีอะไรและก็เลขรหัสอะไรนะครับในการสมัครเน็ตสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปครับสวัสดีจ้ะบ๊ายบายกิ้วกิ้ว